เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยแอปเบอรี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่
สวัสดีครับพบกับรายการเรื่องลับมากไม่ลับเราไม่คุยนะครับเรื่องของพรรคเพื่อไทยที่อยู่ๆก็เหมือนแกงกันเองกระอักกระอ่วนเหลือเกินว่าจะคว่ำหรือไม่คว่ำร่างพรบนิรโทษกรรมจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูญหลายต่อหลายประเด็นวันนี้แขกรับเชิญของเราจะมาไขความลับครับเพราะว่าแขกของเราท่านนี้เนี่ย เป็นคนใกล้ชิดต้องบอกว่าอดีตสิอดีต เคยใกล้ชิดเพื่อไทยเป็นถึงอดีตรองเลขาธิการเพื่อชาตินู่นสมัยคุณจตุพรนู่นนะฮะแล้วเขาก็เคยมีคดีติดตัวด้วยตอนสมัยที่รอยัลคลิปที่ล้มประชุมอาเซียนแต่วันนี้นะฮะ กลับมากลับตัวกลับใจแล้ววันนี้เขากลับจริงหรือเปล่าเขาจะมาบอกว่า ทำไมเพื่อไทยถึงขยับตัวยากเหลือเกินไอ้ประเด็นเรื่องของการนิรโทษกรรมที่ถือว่าเป็นภารกิจใหญ่ของพรรคเพื่อไทยไปพบกับเขากันเลยครับขอต้อนรับคุณศักดานพสิทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เริ่มต้นอย่างนี้เลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องนิรโทษกรรม1112หรือไม่
ครับ
ตอนแรกเพื่อไทยเขาก็เหมือนแทงกักเอาไม่เอานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็ประหลาดใจมากพอถึงเวลาโหวตปั๊บเนี่ยปรากฏว่าเพื่อไทยยอมรับสิ่งที่กรรมาธิการเสนอแค่11คน
ครับ
ที่เหลือนอกนั้นเนี่ยบอกไม่เอา
อีก 100 กว่าบอกไม่เอา
เกิดอะไรขึ้นอ่ะขอถามตรงนี้ก่อนเลย
ถามคนเคยใกล้ชิด
ขอเรียนอาจารย์ผ่านไปยังท่านผู้ฟังนะครับกับพิธีกรว่าเอาสั้นๆก่อน เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเรือธงของพรรคเพื่อไทย
อ่าฮะ
ว่าอยากจะ เกิดการปองดองกันมาตั้งแต่มีสีนู้นสีนี้นะเอาละว่าในฐานะเข้าใจ
ครับ
ปรากฏว่าก็เลย มันมีกฎหมาย4ฉบับเข้ามาอยู่ก่อนแล้ว
อือฮึ
เมื่อมีกฎหมายเข้ามา4ฉบับปั๊บเนี่ยเพื่อไทยก็บอกว่ากลัวว่ามันจะยุ่งยากเพราะมันไปอยู่วงใหญ่ไปถึงไปร่างกฎหมายเลย เพื่อไทยก็เลยมีแนวความคิดนะงั้นตั้งคณะกรรมาธิการ
อืม
วิสามัญขึ้นมาเพื่อไปพิจารณาศึกษาแนวทางการร่างกฎหมายการตรากฎหมาย
อ่า อืม
นิรโทษกรรม
แล้วก็ได้มาสามทาง
ต้องจุดเริ่มกัน ก็ได้มา3ทางอ้าวละในฐานะเข้าใจ1นิรโทษแน่นอนคดีการเมืองที่มีมูลจูงใจมาจากการเมืองเรื่องที่2เอารวมน้อง112
ฮะ
110ด้วยไหม
เข้าไปด้วย
หรือถ้าจะรวมก็ได้แต่ต้องมีเงื่อนไขหน่อย
บางเงื่อนไข
ปรากฏว่าในคณะกรรมาธิการอาจารย์ครับ เราก็ยอมรับความจริงๆกันนะหลังจากซาวเสียงไม่ใช่กลับลำนะ เมื่อเราตั้งวงเล็กขึ้นมาแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมไม่ได้อวยวันนี้ผมไม่ได้ผูกพันกับพรรค
ครับ
แต่เราก็ให้ความเป็นธรรมในฐานะชี้แจงหน่อยเพราะว่าอาจจะไม่มีใครมาชี้แจงแบบรายละเอียดผมเป็นที่ปรึกษาในคณะนี้ด้วย
โอเค
ปรากฏว่า พอเมื่อโหวตกันแล้วเนี่ย ผมขออนุญาตเรียนอาจารย์อย่างนี้นะลงรายละเอียดเลยนะว่า พรรคประชาชนเนี่ยบอกว่าเอา112ด้วย
อันแน่นอนอันนั้นน่ะ
นิรโทษ โอเค พรรคเพื่อไทยเนี่ยดูท่าที แต่เห็นด้วยว่าควรจะมีนิรโทษแต่ประเด็นมันอยู่อย่างนี้ครับสังคมก็จับตามองเพราะ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี
โดนด้วย
โดนด้วยถ้าแก้ไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าข้างหรือเปล่าซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ความเฉพาะเจาะจงเพื่อจะเอาประโยชน์จากการแก้นี้หรือเปล่าเอาเราแขวนไว้
อ่า ครับ
ปรากฏว่า รวมไทยสร้างชาติ ประชาธิปัตย์ พลังประชารัฐ รวมทั้งภูมิใจไทยนี่เขาอยู่เฉยๆเลย
ภูมิใจไทย ไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอาแต่หลักการเป็นอย่างนี้ครับ เขาเอาทุกพรรคการเมืองในคณะกรรมาธิการที่มาจากสัดส่วนพรรคการเมืองว่าเห็นสมควรนิรโทษ เห็นสมควรนิรโทษนะ
112อะนะ
ไม่เห็นสมควรว่ามี
เห็นจนนิรโทษแต่ไม่รวม112เนี่ยเหรอ
ไม่เห็นสมควรว่ามีการนิรโทษ
นั้นทุกคนเห็นด้วยอยู่แล้ว
เห็นด้วยอยู่แล้วแต่ประเด็นเนี่ยวันนี้ต้องชี้แจงให้สังคมเกิดความเข้าใจก่อนว่า นิรโทษมันไม่ได้ตกไปเพียงแต่ว่านิรโทษแค่ไหน
ไม่มีใครเขาต่อต้านนิรโทษเขาให้นิรโทษเพียงแต่ว่ารวมหรือไม่รวมอะไร
ทีนี้การที่จะบอกว่าพอเขาถอยมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยถอยว่า เห็นสมควรที่จะไม่รับรายงานข้อสังเกต
สามข้อนั้น
ไม่ รับข้อสังเกตเอาไว้เนี่ย ผมว่าก็เป็นไม่ได้เป็นเรื่องกลับลำนะเป็นเรื่องปกติก็เมื่อพรรคการเมืองในฐานะตัวแทนประชาชนที่มานั่งในการมาธิการและเขาไม่เอาด้วย เมื่อเขาไม่เอาด้วยก็อ้าวตัวแทนเขาไม่เอาด้วยก็ไม่เอาด้วยดิเพราะเรื่องนี้เป็นการเสนอโดยพรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยเสนอขึ้นมาก็บอกแล้วไงว่าจุดเริ่มเดิมทีเขาเข้ามาเพื่อจะให้ศึกษาแนวทาง ไม่ได้ตั้งกันมาธิการนี้เพื่อจะร่างกฎหมายนิรโทษแล้วรวม112กลัวว่าจะวุ่นวายจึงตั้งเรื่องนี้เข้ามาว่าไปศึกษาแนวทางซิว่าควรนิรโทษไหมแค่ไหนเพียงไร
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นข้อสรุปว่าเห็นสมควรนิรโทษเอาละแต่ สังคมยังแข่งขังใจ
อ่า
พรรคร่วมที่ส่งตัวแทนเข้ามาเป็นการมาธิการไม่เห็นด้วยว่า จะมี112เพราะอาจจะได้ประโยชน์กับอดีตนายกทักษิณ เมื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาฟังเสียงส่วนใหญ่มันอาจจะมองเป็นมุมดีก็ได้นะว่ามองเสียงส่วนใหญ่ที่มาจากตัวแทนประชาชนก็เลยไม่เอาก็แค่นั้นเอง
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องการกลับลำ
ไม่ใช่ครับอะไรครับ
พี่ขอสรุปนะ
ครับ
หนึ่งเรื่องการจะนิรโทษยังคงมีอยู่ ใช่ไหมคะ
ในหลักการ
อันในหลักการที่จะมีนิรโทษนะ
ครับ
อันที่สองสำหรับเรื่องที่จะมี112หรือไม่
ครับ
ซึ่งมีการตั้งทางไว้3ทาง
ครับ
อันนั้นเนี่ยก็คือยังไม่เห็นด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ฟังเสียงพรรคร่วมทั้งหลาย
ครับ
เขาไม่เอา
เขา
พรรคเพื่อไทยถึงแม้จะเป็นผู้เสนอก็เลยขอให้คล้อยตามพวกเดียวกันก็คือไม่เอา
ครับ
ไม่เอาก่อน
ด้วย
ครับคอยตามในฐานะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเป็นแกนนำ เมื่อพรรค มองอีกแง่หนึ่งไม่เอาเรื่องกฎหมายแต่อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยกับพรรคเหล่านี้เป็นพรรคร่วมกัน ก็สงวนท่าทีในอีกซีกหนึ่งในความเป็นพรรคร่วม
ครับ
ซึ่งอาจจะ ตั้งหลักตรงนี้เพื่อรักษาสัมพันธภาพของการเป็นพรรคร่วมเพราะสถานการณ์นี้เนี่ยกระสุนมันตกทุกวันนะ
พรรคร่วม
ฉะนั้นเมื่อเขาก็ต้องรักษาหลักการเนี่ยคือรักษาชีวิต เอาไว้ยอมเสียแขนเสียนิ้วไปไม่เป็นไร
เหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจะจำต้องยอม
คือไอ้การที่มันมีข้อ3ข้อนะครับ
ครับ
ก็คือรวม112อย่างไม่มีเงื่อนไข รวม112อย่างมีเงื่อนไขก็ไม่รวม112เลย
ครับ
การที่เสียงมันออกมาว่า ไม่เอาการศึกษาครั้งนี้ไม่เอาข้อสังเกตครั้งนี้
ครับ
สาเหตุมันจากอะไร
พรรคเพื่อไทยเห็นแล้ว ในการติดตามกรรมาธิการในชุดนี้ แล้ว รู้เลยว่าผลออกมาเนี่ยมันจะทำให้ เกิดความไม่สบายใจกับพรรคร่วมรัฐบาลไม่ใช่พรรคการเมืองที่มีอยู่นะแต่ในซีกของการเป็นคณะรัฐมนตรี ก็เลยมีความรู้สึกว่าฟรีโหวต มิฉะนั้นต้องออกเป็นมติพรรค
แต่นี่ไม่ใช่
ผมรู้มาว่าอย่างพรรคประชาชนเนี่ยออกมาเป็นหลักการมติพรรคเลย
ใช่
แน่นอนเขาเสียงไปด้วยกันทั้งหมด
เขาไปทั้งหมดแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าหากว่าเขาไม่ฟังเสียงเนี่ยเขาต้องสั่งออกมีมติเพราะเขาเสนอเอง แต่นี่เนี่ยเมื่อฟังมาแล้วก็จะต้องตัดสินใจว่าจะยืนหน้าต่อไป หรือจะถอยหลังเมื่อถอยหลังคุณก็เสียทรงนะทรงยังไงทรงในการที่คุณเน่ยเป็นคนนำเสนอคณะกรรมาธิการนี้ แล้วคุณไปไม่รับ
ไม่รับ
หลักการข้อสังเกตแต่เขาบอกว่านะ เรื่องนี้ต้องชี้แจงว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องศึกษานะ
ไม่ใช่เรื่องออกกฎหมาย
มันไม่ใช่ เรื่องการออกกฎหมาย ฉะนั้นเมื่อเรื่องศึกษา เราเห็นท่าทีการแสดงความคิดเห็นในคณะกรรมาธิการแล้วเมื่อศึกษาเราก็ถอยได้ไม่เสียหรอก ไม่ใช่เป็นเรื่องคือเราถอยเพราะ ไปลงมติอย่างนั้น
คือไอ้อย่างนี้เรื่องนิรโทษกรรมเราจะยุติเดี๋ยวมีเรื่องที่สองเดี๋ยวจะถามชัดๆเรื่องที่สอง
มันส่งผลต่อประเทศชาติด้วยนะดูซิว่าเขาจะอ่านเกมเพื่อไทยยังไงในฐานะอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยสักครู่เดียวครับ ผมอยากรู้เหลือเกินคุณผู้ชมครับว่าอดีตโฆษกเพื่อไทยเองเนี่ยวันนี้เขาไม่ได้เป็นแล้วนะไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพรรคเพื่อไทยแล้วแต่เวลาเขามองเกมเขามองขาดไหมและรู้สึกยังไงกับนโยบายเรือธงที่เพื่อไทยพยายามดันทุรังทำและสังคมก็ต่อต้าน
อ่ะเรื่องที่ว่านั้นก็คือ คนไทยบอกว่าเกาะกูดเป็นของไทยมาตั้งแต่รัชกาลที่ 5ดังนั้นคำว่าพื้นที่ทับซ้อนจึงเป็นคำหยาบ แต่ก็ปรากฏว่ายังมีคนในพรรคเพื่อไทย บอกว่าใครก็ตามที่พูดถึงเรื่องเกาะกูดว่าไม่ควรจะมานั่งแบ่งปันไม่ควรจะทับซ้อนเป็นพวกคลั่งชาติ
คลั่งชาติ
ตอบมา
<laughs> ก่อนจะตอบนี่ขอพูดก่อนเลยว่า พยายามที่จะ เอาเรื่องเกาะกูดเข้ามาเมื่อกี้คุณจ๊อบใช้คำว่าอะไรนะ ในลักษณะอาจารย์การใช้ถ้อยคำ
อ่านเกมเหรอ
นอกจากอ่านเกมแล้วว่าพยายามกระเฮี้ยนกระหือรืออะไรประมาณนี้
โยนหิน
ที่จะเอาให้ได้เลยเรื่องนี้ผมเรียนงี้ครับอาจารย์คุณต๊อบ เรื่องเกาะกูดเนี่ยมันยุติกันมาแล้วในเรื่องของเขตดินแดน
ครับ
ถ้าเราคุยกันเรื่องเกาะกูดเนี่ยวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ย พยายามที่จะเอาทรัพยากรใต้ทะเล เอาปิโตรเลียมในระหว่าง เขตทับ ผมใช้คำว่าเขตทับซ้อนมันเป็นภาษากฎหมาย
เขต
กฎหมายทะเลกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องของไหล่ทวีป แน่นอนใต้พื้นผิวน้ำเนี่ยมันมีใต้ผืนผิวน้ำมันก็เลยใต้เกาะลงไป เมื่อ160 ปีมาแล้วเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยคืนอำนาจให้กับกัมพูชาและบอกเลยว่าเกาะกูดเป็นของไทย ฉะนั้นมันยุติแล้วฉะนั้นมันยุติแล้วเพียงแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมมองเห็นนะ
ชัดเจน
มันน่าจะเป็นความบกพร่องของคนที่ทำหน้าที่ พรรคเพื่อไทยไม่ชี้แจงว่าการที่จะเอาปิโตรเลียมขึ้นมาเพื่อจะแก้ไขปัญหาเรื่องของพลังงานให้กับประเทศ ฉะนั้นเรื่องการเอาไปเอาทรัพยากรใต้ทะเลเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับหลักดินแดนหลักดินแดนเป็นยังไงเป็นอยู่อย่างนั้นและหลักดินแดนว่าด้วยเรื่องเกาะกูดเกาะกูดเป็นของไทยยุติไปแล้ว
แล้วถ้าเกิดข้างบนเป็นของไทยแล้วใต้ทะเลมันไม่ใช่ไทยเหรอ
ข้างล่าง
อ้าวเนื่องจากไทยกัมพูชามันติดกันครับ
อ่าฮะ
ว่าด้วยกฎหมายทะเลมันต้องดึงเข้าไป200ไมล์ทะเลมันต้องดึงเข้าไปพอดึงเข้าไปยังไงมันก็ทับกันมันทับข้างล่างมันไม่ได้ทับข้างบน
เอา
หลักดินแดนเนี่ยหลักดินแดนเนี่ยมันดินแดนต้องพ้นน้ำอาจารย์
อ่าฮะใช่
มันต้องพ้นน้ำฉะนั้นเกาะกูดมันพ้นน้ำแต่มันไม่มีกฎหมายใต้ทะเลกฎหมายใต้ทะเลมันต้องใช้ลักษณะคือกฎหมายระหว่าง
มีคนเขาบอกว่าถ้าเกิด
บนกับล่างเหมือนกัน
บนกับล่างเนี่ยมันไปด้วยกัน
มันเป็นไหลที่เทียบไปวันนี้มีการเถียงกันเนี่ยหลัก73ขึงไปที่หลัก73แต่มันไม่มีหลัก72เพราะมันหายไป
อ่า
มันก็เลยบอกว่าให้เขตนี้มันจะอ้อมหรือเขตนี้มันจะวิ่งตรงพอวิ่งตรงมันก็ผ่าเกาะกูดมันไม่เข้าตรงมันก็ไม่นั่น
อ๋อ
มันก็อ้อมไปไม่เกี่ยวกับเกาะกูดทีนี้พอหลักมันเหมือนรังวัดที่ดินนะอาจารย์ พอมันรังวัดนะคุณต๊อบมันก็จะส่งผลว่าไหลมันจะไปกินพื้นที่ขนาดไหน
ครับ
คนสงสัยว่า เอ้าเมื่อมันเป็นเกาะกูดมันเป็นของไทย แล้วทำไมต้องไปแบ่งให้เขา
อืม
ทำไมเอา ปิโตรเลียมตรงเกาะกูดมาตรงนั้นมันติด
เออ ถือเป็นของเรา
แต่คุณต้องยอมรับอ่ะอาจารย์ก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่า เนื่องจากอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่ดิ่งลงไปอย่างนี้ใต้ทะเลนี่
อืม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 
มันดิ่งลงไปเขาขีดไป200อ่ะยังไงมันก็ถึงเขาแต่ส่วนที่พ้นไปเป็นหลักดินแดนเนี่ยมันเป็นของไทยโดยยุติอยู่แล้ว
ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ตรงกับที่หลายคนเขาพูดนะที่เขาพูดว่า
ก็ถึงบอกอ่ะมันต้องมีการชี้
ทั้งฟ้าทั้งดินทั้งใต้ทะเลทั้งใต้ดิน
มันก็ต้องเอามาชี้แจง
อ่า
ผมเนี่ยในฐานะมหาบัณฑิตทางกฎหมายเหมือนกัน ผมก็ดูมันจะใช้กฎหมายอยู่3ตัวหลักๆนะ1กฎหมายระหว่างประเทศ2กฎหมายทะเล ซึ่งต้องดูไหล่ทวีป3หลักกฎหมายที่ว่าด้วยของดินแดน3ตัวต้องเอามาประกอบกันทีนี้ประเด็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเวลาไปพูดกันในช่วงนี้เนี่ย ก็โอเคสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ข้อเท็จจริงต้องยุติก่อนว่า MOU 44 เกิดขึ้นสมัยอดีตนายกทักษิณ
อืม ปีสี่
แล้วมัน
ใน
ใช่
โมฆะไหมล่ะ
ไม่โมฆะ
อ้าว
มันมีความพยายามที่จะทำโมฆะนะ
แต่การที่ไปโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตสภา มันไม่โมฆะเหรอมันมีกฎหมายไม่ใช่เหรอมาตรา190น่ะ
มีเหตุ ถูกครับ ถ้าถามว่าเป็นโมฆะไหม หลักของการโมฆะยันกับคนทั่วไปไม่ได้เว้นแต่คู่กรณี ไทยสามารถยันกับกัมพูชาได้นี่เป็นหลักกฎหมาย สมัย 44 และพอต่อมาเนี่ยก็ถูกปฏิวัติปี 49 ต่อมาก็เป็นยุคท่านนายกสมัครสั้นๆและต่อมาเป็นยุคคุณอภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์พยายามที่จะยกเลิกนะเอาอย่างที่อาจารย์ว่านี่แหละ
แน่นอน
พอเอาจากที่อาจารย์ว่าก็ปรากฏว่ามีเหตุให้
อืม
ยกเลิกไม่ได้ซะก่อน
ต้องออก
เมื่อยกเลิกไม่ได้เนี่ย ศาลโลกเนี่ยเขาไม่ต้องตัดสินหรอกเขาไม่ต้องตัดสินเพราะอะไรรู้ไหมอันนี้มันไม่มีผลมันมีผลก็เฉพาะคู่กรณีเท่านั้นเอง แต่เมื่อไทยจะทำข้อตกลงเนี่ยมันสามารถตกลงกันได้อยู่แล้วไม่ผูกพันทางกฎหมายโลกกฎหมายระหว่างประเทศ แต่มันเป็นคู่สัญญา ระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดคนเขาค้านกันเยอะๆชี้กันเยอะๆยังจะเดินหน้าไหม
ต้องถามอาจารย์ว่าค้านว่าไง ต้องถามว่าค้านว่ายังไง
ก็ค้านเป็นของเราไง ไม่ควรจะต้องมีการเจรจา
อะไรเป็นของเราครับ
เกาะกูด
ทั้งทรัพยากรด้วย
เกาะกูดเป็นอยู่แล้ว
เกาะกูดเป็นทรัพยากรที่อยู่ด้านใต้
เกาะ นี่ถ้าคุณต๊อบถามอย่างนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้เรียนอาจารย์คุณต๊อบอย่างนี้ว่า พื้นที่เกาะกูดเนี่ยยืนยันชัดตั้งแต่ กัมพูชาเนี่ยไปขออารักขากับฝรั่งเศสและฝรั่งเศสเนี่ยยกให้กัมพูชาเนี่ยเป็นอิสระแล้วเป็นเอกราชแล้ว
อ่าครับ
ในบันทึกนั้นเนี่ยบอกเลยว่า เฉพาะพื้นที่ บนพื้นที่กัมพูชาเท่านั้นที่เป็นของกัมพูชาและกัมพูชา เป็นหลักดินแดนไป ส่วนเกาะทั้งหลาย เป็นของประเทศไทยเป็นของสยามในช่วงนั้นเนี่ยใช้คำว่าสยามฉะนั้นข้อเท็จจริงเนี่ยยุติแล้วและผมก็เชื่อว่าอันนี้ก็ใช้ยันจะสารโลกได้เลยว่า หลักดินแดนว่าด้วยพื้นที่เกาะกูด อำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดวันนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ดินแดน ที่มีประเทศไทย สยามสมัยก่อนเนี่ย เป็นผู้มีอำนาจอธิปไตยเหนือ ประเด็นต่อมาเนี่ยเมื่อมีพื้นที่ตรงนี้แล้วเนี่ยเราไปทำ MOU เพื่อจะขุดปิโตรเลียม
ข้างล่างครับ
ในการขุดปิโตรเลียมเนี่ยก็มีคนสงสัยว่า เมื่อปิโตรเลียมเนี่ยมันอยู่ใต้ทะเล มันอยู่ใกล้เกาะกูด ก็เป็นปิโตรเลียมของเกาะกูดของประเทศไทยที่
เกาะกูดของไทย
ใช่
ทำไมต้องไปแบ่งปัน
ใช่
ถ้าถามประเด็นนี้ทำไมต้องไปแบ่งปันทีนี้เอาละ กฎหมายทะเลเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
เขาว่ายังไงฮะ
ทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับ พื้นที่ของประเทศใดเนี่ย ให้ลากออกไป200 ไมล์ทะเล
200 ไมล์ทะเล
200 ไมล์ทะเลเมื่อกัมพูชาเขาลากออกไป200 ไมล์ทะเลมันก็
มาเจอกับเรา
ไปชน มันจึงเป็นอย่างนี้พอไทยลากเข้าไปกัมพูชาลากเข้าไปเนี่ยไอ้ตรงอ่าวไทยอ่ะ มันก็เลยทับซ้อนนั่นแหละไอ้ตรง
เกยกัน
มันก็อยู่ตรงที่ว่าเริ่มลากจากตรงไหนต่างหากล่ะ
นั้นนั่นแหละ อ่ะก็ถูก
ถูกไหมแต่ทีนี้ในเมื่อเสียงส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้
ครับ
พรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าลุยต่อไปหรือว่าจะพยายามอธิบายให้คนเข้าใจ ได้ถูกต้องสมมุติว่าถ้าเกิดที่พูดถูกต้อง
อ่ะผมขออนุญาตพู
เพื่อไทยจะพยายามไหม
ดสองข้อข้อที่หนึ่งเนี่ยในเชิงหลักการเนี่ยและการให้ความรู้ความเข้าใจเพื่อไม่ให้เกิดเป็นจำเลยสังคมโดยเฉพาะเพื่อไทยโดยเฉพาะอดีตนายกทักษิณเนี่ยนะและเป็นที่ปรึกษากัมพูชาอยู่ด้วยนะ
ใช่
ต้องอธิบายก่อน จากการอธิบายเนี่ยเพื่อให้ตัวเองเนี่ยพ้นไปเท่านั้นเองแต่ประเด็นที่มันล่อแหลมและไม่เกิดลุกลามไปถึงการเป็นม็อบใหญ่โตล้มรัฐบาลอย่างอดีตไปนะ ถ้าเป็นผมนะส่วนตัวนะ ต้องหยุด
หยุดเจรจา
รอคำพูดนี้แหละ
หยุดเจรจาไม่ต้องไปเดินหน้าใดๆเลย
ไม่ หยุ
หรือหยุดอะไร
ดการ พูดคุยขุดปิโตรเลียม
หยุดทีนี้เอางี้
ครับ
นอกจากจะบอกว่าให้หยุดแล้วเนี่ย ถามหน่อย รู้สึกอย่างไรกับการที่มีคนของเพื่อไทยมาพูดถึงพวกเราที่ห่วงใยว่าเป็นพวกข้างชาติ
ในความเห็นส่วนตัวนะ พูดอย่างนี้ไม่ถูก
โอเคแค่นี้แหละงั้นไปเรื่องไหน
โอเคเรื่องนี้พอก่อนนะอย่างน้อยๆวันนี้อดีตนะอดีตโฆษกเพื่อไทยเองนะ
เอาก็ตกก็พูดไม่ถูกไม่
ยังเพราะว่าอะไร
ก็รอคำพูดนี้แหละ
ว่ากัน
มันไม่ควรจะพูดออกมาจากปากรัฐบาลคำว่าคลั่งชาติแต่ควรจะว่าขอบคุณที่หวงแหนขอบคุณที่เป็นห่วงเป็น
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ห่วงใย
ใยใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่ควรทำ
ไม่จะมาว่าเราข้างชาติ
โอเค อันนี้คบกันได้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียว เรื่องดีมากกันก่อนเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเรามาดูซิว่าถ้ารัฐบาลพูดแบบนี้แล้วให้เดาซิเขาจะอ่านเกมรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเป็นยังไงกันต่อเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับมาดูสิ่งที่แขกรับเชิญของเราที่เป็นถึงอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยผมต้องย้ำตรงนี้ว่าเพราะความเห็น ต่อไปนี้เนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวก็จริง เป็นความเห็นคนที่เคยทำงาน คนเคยใกล้ชิด คนเคยร่วมทำอะไรต่อมีอะไรกันนะฮะอันนี้มันมีประเด็นเรื่องคาสิโนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เพราะฉะนั้นก็คำถามในเบรกที่3นี้ เราพูดถึงเรื่องนิรโทษกรรม112ไปแล้วนะ
ครับ
เราพูดถึงเรื่องของเกาะกูดไปแล้วนะ
ครับ
เรื่องที่3เห็นอย่างไรกับการที่การตั้ง Entertainment Complex ซึ่งมีคาสิโนเสรีอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ถือเป็นหนึ่งในนโยบายเรือธงซึ่งประกาศอยู่ในสภา
พรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะอดีตนายกทักษิณเนี่ย ท่านมีนโยบายในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นธงนำ ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ในเชิงนโยบายเนี่ย เรื่องปากท้องเนี่ยและการที่ได้รายได้ได้เงินมาเนี่ย ฉะนั้นเป็นเป้าหมายและเป็นความถนัด แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็มินเมกับการถูกตั้งข้อกล่าวหาว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อน วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งประเทศส่วนหนึ่งเข้าตัวครึ่งหนึ่งเข้าพรรคข้อหนึ่งหรือเปล่า
คนยังไม่ไว้ใจ ครับ
ก็เลยเกิดข้อกังขาอย่างนี้มาโดยตลอด สิ่งที่คลาดเคลื่อนสิ่งที่บกพร่องและสิ่งที่ควรจะต้องแก้ไขนั่นคือการชี้แจงให้เกิดความชัดเจน ถ้าเกิดมีคำถามคุณจะต้องอธิบายและอธิบายด้วยหลักเหตุผลไม่ได้ใช้อารมณ์ ตอบโต้ไปตำหนิติติงกันกันนั้น
แต่ทีนี้ข้อสงสัยในหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นเห็นด้วยนะว่าคุณทักษิณมีนโยบายด้านเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
แต่แล้วก็เสร็จแล้วก็เห็นด้วยว่ามีคนสงสัย
ครับ
แต่สุดท้ายข้อสงสัยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงเพราะมีคนติดคุกไปหลายคนแล้ว
ครับ
นะอย่างเช่น เรื่องของการแปลงสัมปทานหมอเลียบก็ติดคุกไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
นะครับเรื่องค่าใช้จ่ายทางด้านโทรศัพท์ก็ตอนนี้ก็ยังติดอยู่และต้องหาเงินมาใช้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับเรื่องจำนำข้าวตอนนี้ก็ยังติดอยู่นะครับเรื่องต้นกล้า
ครับ ครับ
ก็ยังติดอยู่
ครับ
คือพูดง่ายๆหรือว่าเรื่องของกรุงไทยนะเรื่องของหวยบนดิน
ครับ
ทั้งหมดเหล่านี้ที่บอกว่าคนกังขาเนื่องจากว่ามีคนชอบคิดว่าจะมีผล แต่ทีนี้ศาลเนี่ยตัดสินเนี่ยอ่านกันเป็นวันๆเนี่ยไอ้ข้อสงสัยมันก็จริงไปแล้วด้วยอ่ะ
ครับ
ถ้ามันไม่จริงจะมีคนติดคุกได้ไงอ่ะ
ถ้าอาจารย์พูดข้อที่จริงมาแล้วเท็จจริงไปแล้วแล้วยุติโดยศาลไปแล้วผมไม่เถียงเลยยอมรับ แต่บางเรื่องเราต้องเข้าใจว่าในเชิงนโยบายเนี่ยเขาเอาสโคปใหญ่ก่อน แล้วก็ย่อยเล็กลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาสู่การปฏิบัติ บางทีที่ไม่สามารถตอบอธิบายสังคมสาธารณะหรือคนที่ซักถามไม่ว่าในเวทีสภานอกสภาก็แล้วแต่ มันยังไม่ถึงที่จะย่อยลงมาเล็กมันวางว่าจะทำคอมเพล็กซ์ จะทำบ่อนคาสิโน รายได้จากคาสิโนเนี่ยมันมีไม่ได้เยอะหรอกแต่จะทำให้บริเวณโดยรอบเนี่ย มี entertainment ได้โดยรอบและเราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้ มันก็ไม่เห็นผิดตรงไหน ประเด็นของการถูกต้องข้อสังเกตว่าเอ้ยแล้วมันจะมอมเมาอะไรหรือเปล่าสังคมก็ว่าไปถ้าคุณบอกว่ามอมเมาแล้วเขาไม่เอา ผมเชื่อว่านายกทักษิณพรรคเพื่อไทยก็ต้องไม่เอาถึงแม้มันดันลงมา
แน่ใจนะ
ก็ในความเห็นผม
โอเค
เราถามถ้าตัวเองเป็นปัจจุบันนี้คุณศักดาถ้าเป็นโฆษกพรรคเพื่อไทยหรือเป็นโฆษกรัฐบาลจะตอบมุมเนี้ยกับพี่น้องประชาชนว่ายังไง
ลำดับแรกเนี่ยการที่จะทำนโยบายนี้เรื่องมาเนี่ยหนึ่งผมยืนยันพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลยืนยันเลยว่าจะไม่มีการทุจริต ข้อสอง สิ่งเหล่านี้ถ้าหากนโยบายโครงการนี้ได้สำเร็จ ประเทศชาติและประชาชนเนี่ยจะได้ผลประโยชน์หนึ่งได้ผลประโยชน์จากการดึงนักท่องเที่ยวขึ้นมาสองอาจจะมีรายได้จากการทำมาหากินหรือการลงทุนในบริเวณ entertainment ในบริเวณตรงนี้เป้าหมายหลักของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การสนับสนุนให้คนเล่นการพนันหรือทำคาสิโน แต่เนื่องจากใน complex เนี่ยมันมีหลากหลายในวงการขึ้นมานั่นจะเกิดการลงทุนขนาดใหญ่และประโยชน์ตรงนี้จะตกกับประชาชนนี่จึงเป็นเรือธงที่พรรคเพื่อไทยต้องทำอดีตนายกทักษิณพยายามที่จะผลักดันแต่ถ้าหากว่าทุจริต
ที่กำลังจะบอก
ถ้าหากทุจริต ก็ดำเนินการไปตามกฎหมาย
คุณศักดา
ถ้าพูดแบบเนี้ย
พูดยาวมากเลยเนี่ยนะ ประโยคแรกเนี่ยคนดูเนี่ยเขาทำปากสระอีใส่แล้ว
ครับ
ขอยืนยันว่าไม่มีทุจริตประโยคนั้นนะคนเขา
ก็ต้องไปดูไงก็ต้องไปดูมันจะพูดได้ยังไงอ่ะเพราะว่า
เบ
คำยืนยันเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้เพราะมันต้องดูการปฏิบัติ แต่ถ้าบอกว่ามันมีผลประโยชน์ทับซ้อนเข้าผมเข้าพรรคน่ะมันจะไปทำได้ไงอาจารย์มันก็ต้องพูดในหลักการ
แต่คุณศักดาเชื่อไหมว่ามนุษย์เราเนี่ยนะคะ
ครับ
เราเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ค่ะ เราเรียนรู้จากประวัติศาสตร์มันมีกี่เรื่องแล้วตอนนี้คุณวัฒนาอยู่ไหนคะ คุณวัฒนา
อยู่นอกอะ
คุณวัฒนาอยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะตอบสิคะอยู่ไหนคะ
ก็ต้องรับผิดชอบไปอ่ะก็ต้องรับผิดชอบ
ไม่ได้อยู่ไหนคะอยู่ไหนคะอยู่ไหนคะ ตอบสิคะ
อยู่ในเรือนจำ
เพราะอะไรคะ
เพราะทุจริต
โอเค แล้วหมอเลียบที่ติดคุกไปเพราะอะไรคะ
หมอเลียบไม่ได้ถูกติดนะเอาหมอเลียบติด
ติดสิทำไมจะไม่
ติดมาแล้วติด
เพราะแก้สัมปทาน
ติด แล้วเป็นการทุจริตไหม
เป็น
ทุจริต
โอเคเพราะฉะนั้นประโยคแรกที่พูดบอกผมยืนยันว่ามีทุจริตเนี่ยคนทำปากสระอีแล้ว
แต่อาจารย์ก็ต้องใช้หลักตรรกะด้วยนะว่า แม้ใครคนใดคนหนึ่งที่อาจารย์ว่ามาแล้วไปทุจริต ก็ไม่ได้หมายความว่าโครงการนี้จะต้องทุจริตนะต้องให้ความเป็นธรรมในหลักการ
เราไม่ได้บอกว่าโครงการทุจริตแต่หมายความว่าการมีโครงการนี้เนี่ยถ้ามันมาแบบโปร่งใสเนี่ยมันก็จะทำให้เราสบายใจแต่ในขณะเดียวกันข้ออื่นที่คุณศักดาพูดมาเราก็จะไม่แน่ใจนะคะพี่เนี่ยอยู่พี่แม่สอดนะคะติดกับอะไรรู้ไหมคะ
มันนำมา
ครับ
ติดกับเมียวดีใช่ไหมคะ
ครับ
รู้ไหมคะเมียวดีมีบ่อนนะคะและการท่องเที่ยวพม่าเป็นไงคะ
มันเป็นบ่อนมันเป็น entertainment ไหมล่ะ
ไม่
ไม่เป็นทำไมจะไม่เป็น
อ่ะอันนี้ก็ยุบคาสิโนไปเลยได้ไหมสมมติถ้าทำโครงการนี้ยุบไปเลยไม่ต้องมีมาแล้วคาสิโน
คือ ผมมีความคิดว่าคาสิโนเนี่ยมันก็มีความหลากหลายในความคิดเห็นที่สนับสนุนและต่อต้าน
อ่า ครับ
แต่สิ่งที่รัฐบาลนี้จะต้องเติมเต็มให้มากกว่านี้ก็คือว่า ถ้ามันเป็น entertainment และมีคาสิโนมาอยู่ใจกลาง มันได้ประโยชน์ยังไงคุณต้อง detail มาให้ได้
ดึงดูดมากกว่าคิดว่าดึงดูดมากกว่า
คือพี่เชื่อว่าประโยชน์ก็มีนะคะแล้วก็เรื่องของผลกระทบทางสังคมที่เป็นเชิงลบก็มี
ครับ
แต่ข้อหนึ่งที่คุณสังดาพูดนั่นแหละ ที่มันเป็นตัวที่ทำให้คนเขาหวั่นไหว
เอาล่ะเพราะฉะนั้นดีแล้วนะที่วันนี้เป็นอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยแล้วนะวันนี้ก็ได้ความรู้นะก็ต้องขอบคุณนะครับคุณศักดานพสิทธิ์นะที่วันนี้ มาให้เห็นภาพเลยว่าคิดถ้าเป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขากำลังคิดอะไรอยู่และอะไรที่เขาควรทำแต่เขายังไม่ทำเรื่องนี้ต้องช่วยกันนะช่วยกันบี้ช่วยกัน จี้จุดให้เขาพูดออกมาให้ได้แล้วพูดปุ๊บก็ต้องทำให้ได้ด้วยไม่อย่างนั้นประชาชนก็จะแคลงใจแบบนี้
พูดให้เป็นเหตุเพียงพอที่เขาจะต้องอธิบายให้เรายอมรับได้
ช่วงนี้อาจารย์เสรีมีสิ่งดีๆมาแนะนำท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะคะมีน้ำพริกอร่อยอร่อยมานำเสนอค่ะ มีสองรสนะคะชื่อว่าน้ำพริกเฉลิมไทยค่ะ มีน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซ่บ แล้วก็น้ำพริกปลาดุกฟูแซ่บค่ะสำหรับปลาสลิดนะคะคัดสรรปลาสลิดตัวใหญ่ทอดและเห็นชิ้นปลาชัดๆแบบเน้นๆเลยนะครับส่วนอีกรสชาติหนึ่งนั้นเป็นปลาดุกฟูแซ่บค่ะคัดสรรปลาดุกสดเนื้อดีทอดกรอบฟูน้ำพริกเฉลิมไทยปรุงรสด้วยสมุนไพรไทยที่เน้นรสชาติเข้มข้นจัดจ้านถึงทรวงแบบนี้วิธีรับประทานง่ายๆเลยนะครับข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียวหรือถ้าใครอยากจะเอาไปโรยอาหารโปรดใดๆก็ได้นะคะ2กระปุก2รสชาติราคาเพียง350 บาทโทรมาเลยนะคะที่ 02 016 0000 หรือที่ Line @TV999 ค่าจัดส่ง50 บาทน้ำพริกเฉลิมไทย2รสชาติรับรองความอร่อยค่ะ